ท่อน้ำเข้าด้านล่างก็วิ่งเข้ามาเข้าปั๊มนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้ออกไปรดผัก แล้วก็ตัวนี้เข้าไปใช้ในบ้านนะครับ DIY by ช่างสันครับ วันนี้เราจะติดตั้งปั๊มนะครับ ยี่ห้อเคนโต้นะครับ นี้ซื้อมาในราคาไม่ถึงพันนะครับ อ่า เรามาดู องค์ประกอบกันนะครับ อ่า ตัวปั๊มก็จะมีมอเตอร์ มี capacitor นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสร้างแรงดันนะครับ เนาะ เป็นเหมือนวาล์วลมเลยครับ ผมเปิดดูกัน นะฮะ เหมือนมันจุกลมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ มีเสียงด้วย เนาะ แล้วก็มี pressure switch นะครับ ไว้ตั้งแรงดันน้ำนะครับ ก็เป็นโข่ง ปั๊มนะครับ อ่ะ เรามาดูสเปคกันนะครับ ก็เป็นเคนโต้ก็รุ่นนี้นะครับ เนาะ นี้ส่งน้ำได้สูงได้ไกลนะครับ สี่สิบเมตรนะครับ ก็ max capacity ก็คือ การไหลของมันเนี่ย สามสิบห้า ลิตรต่อนาที นะครับ รอบในการหมุนของมอเตอร์นะครับ ก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ ต่อนาที max suction นะครับ ก็คือดูดได้ลึก นะครับ เก้า เมตรนะครับ จากด้านล่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ ท่อน้ำเข้าแล้วก็ออกอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ หรือ ยี่สิบห้า มิลก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เนาะ อันนี้นี้เข้านะครับ ออกตรงนี้ เนาะ นะครับ ครับในส่วนของอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว ฐานรองปั๊มนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ตัวปั๊มนะครับ แล้วก็ชุด ท่อส่งน้ำนะครับ มีมาให้สองตัวเป็นข้อต่อ เนาะ ก็จะมี Input กับ Output ก็คือเนี่ยเป็นตัวปั๊มนะครับ ก็คือ เป็นส่วนขาเข้าเนาะ แล้วก็ออกด้านบน นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้คืออยู่ด้านล่างต่อออกมานะครับ ก็ดูดเป็นวาล์วนะครับ จะมีซีลอยู่สองตัวนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ เนาะ นะครับ แล้วก็ มีน็อตนะครับ ตัวผู้ตัวเมียมา อ่าสี่คู่นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับการติดตั้งของผมก็เอาแบบง่ายๆครับ น้ำเข้าน้ำออกนะครับ ท่อน้ำเข้าด้านล่างก็วิ่งเข้ามาเข้าปั๊มนะครับ ผมบายพาสเส้นหนึ่งไปกรณีปั๊มเสียนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้ออกไปรดผัก แล้วก็ตัวนี้เข้าไปใช้ในบ้านนะครับ เป็นสามทางนะ ก็มาดู การตัดของปั๊มนะครับ ว่าจะหน่วงหรือเร็วขนาดไหนนะครับ กับ เปิดรดน้ำที่สวนนะครับ สปริงเกอร์สี่ตัว ลองฟังเสียงปั๊มดูครับ ปิดครับ ค่อนข้างที่จะตอบสนองกับมือนะครับ เนาะ ก็ ลองพิจารณากันดูครับ ในการเลือกใช้เนาะ สำหรับผมนี่คืองบน้อยครับ ไม่มีถังพักนะครับ ก็จะต่อแบบนี้แหละนะครับ ผันน้ำจากก๊อก ไปใช้นะครับ เอาละครับ เราจะมาทดสอบก่อนและหลัง ติดตั้งปั๊มนะครับ ผมจะให้ดูน้ำครับเต็มเนี่ย ประมาณกี่นาทีจะได้เต็มนะครับ ดูนะครับ ก็ไม่แรงขึ้นมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับ น้ำส่งได้ ทันใช้งานครับ ก็ ไปดูครับว่าน้ำจะแรงขนาดไหนครับ เปิดวาล์วดูครับ จะใช้สปริงเกอร์สี่ตัวรดน้ำผักภายในบ้านเนาะ ยิงไว้ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ปั๊มเครื่องแรงนะครับ นะฮะ หากว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อมีอะไรดีๆมาแนะนำต่อไปครับผม